สวัสดีครับ ผมหนุ่ม Property ครับ พบกับผมอีกเช่นเคย หากคุณกำลังมองหาที่ดินราคาถูก ราคาจับต้องได้ ใกล้กรุงเทพ เดินทางสะดวก ต้องดูวิดีโอนี้เลยนะครับ โอเคครับ งั้นเรามาดูกันเลย ที่ดินตั้งอยู่ที่อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท มี 2 แปลงด้วยกันนะครับ แปลงที่ 1 ที่ดิน 1 งาน ราคา 150,000 บาท แปลงที่ 2 ที่ดิน 2 งาน 30 ตารางวา ราคา 250,000 บาทครับ เรามาดูบรรยากาศที่ดินรอบๆกันนะครับ ขนาดที่ดิน แปลงที่ 1 ติดถนนลาดยาง กว้าง 10 เมตร ยาว 30 เมตร ส่วนแปลงที่ 2 มีหน้ากว้าง 20 เมตร ยาว 40 เมตร มีถนนสาธารณะเข้าถึงหน้าแปลงเลยครับ จากที่ทุกคนได้เห็นบรรยากาศรอบๆแล้วนะครับ ที่ดินติดถนนลาดยาง มีน้ำประปาและไฟฟ้า เหมาะสำหรับสร้างบ้านได้เลย มีเพื่อนบ้าน ใกล้ชุมชน ใกล้สถานพยาบาล และองค์การบริหารส่วนตำบลวังตะเคียนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับที่ดิน 2 แปลงนี้ น่าสนใจไหมครับ หากสนใจติดต่อผมได้ตลอดนะครับ ที่เพจที่ดินบ้านรถซื้อขายครบจบที่เดียวครับ โทร 0958078999 0971565392 ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ